หลายว่าชีวิตของเรานี่ตายแน่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าร่างกายเปลียิจังมันเป็นของไม่เที่ยงทุกครั้งเมื่อเรายึดถือเป็นเข้ามันก็มีใจเป็นทุกข์อนัตตาสภาวะของมันก็มีการสลายตัวเป็นในที่สุด นี่เป็นอันว่าร่างกายนี่ไม่เที่ยงจริงๆอาการไม่เที่ยงมีอะไรบ้างท่านก็ทราบกันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าจะคืนในผมบอกกันร่ำไปก็น่ากลัวจะแย่เพราะว่าการรับฟังของผู้ท่านรับฟังมากเหลือเกินการศึกษาของผม ที่รับการศึกษามาในด้านการปฏิบัติเกือบว่าจะไม่ในหนึ่งในร้อยในการฟังของบรรดาท่านทั้งหลายรู้เพราะเพราะว่าผมรับฟังแค่เล็กๆในน้อยมีส่วนไม่มากนอกนั้นก็เป็นการค้นคว้าเองเป็นสำคัญแต่ก็พยายามกระทำมาแบบชนิดที่ว่าค่อยๆค,คลานบ้างค่อยๆคืบบ้าง ยังกระทั่งมีจิตยอมรับนับถือคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าตามสมควร <c oughs> ไม่ใช่อยู่ในภานะเป็นผู้เลิศสำหรับท่านทั้งหลายฟังกันมากวันละสี่เวลาถ้านหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันคิดแล้วฟังกันปีละเท่าไหร่ เวลานี้ธรรมะขององค์สมดเด็จพระจอมไตรบริมศาสดาฝังจิตของท่านลงไปแล้วเท่าไหร่แลรวว่าที่มันเลยไปแล้วเท่าไหร่กาลังใจของพวกท่านสามารถจะทรงจรณะสิบห้าบรการในครบพ้นไหมอิริละอุตตปะเป็นของสำคัญสำหรับพวกเรา มีความรู้สึกกันเป็นปกติหรือไม่ที่พูดนี่ไม่ได้ไหมายความว่าท่านทำไม่ได้นเป็นการเตือนใจกันบารมีสิบประการทรงจิตอยู่บ้างหรือเปล่ารม,มวิหารสี่ประการทรงไว้ได้ไหมอิทธิบาสีทรงได้หรือไม่ถ้าไม่ได้ก็จงคิดว่า ใจของท่านเป็นใจของอบายโภูมิเป็นที่นาสิดดยอย่างยิ่งโอกาสของมรนดาพวกท่านมีมากกว่าพวกผมแต่ถือว่าถ้าจิตของพวกท่านยังไม่สามารถจะแคะก,กิเลสเล็กๆอย่างน้อยที่สุดก็คือนิวรณ์ห้าบระการ ให้มันกระ,ทะเทาะออกไปจิตใจจิตใจได้ก็น่าชิดายวันนี้เรามาคุยกันต่อไปว่าสภาวะของร่างกายมันเป็นทุกข์แต่ว่าใจของเราจงอย่าทุกข์ความจริงร่างกายมันก็ไม่ทุกข์ร่างกายมีนี่มีเหมือนสภาพถอนไม้ที่เขาวางทิ้งไว้ แต่ถ้าว่าเราไปจับมันแบกเราไปจับมันยกไปหามันเข่ามันก็เคลื่อนไหวไปได้เราคือจิตและจงรู้ว่านอกจากร่างกายแล้วอาการทั้งหมดของโลกปัญหาที่สุดมิได้ไม่มีอะไรเที่ยงจงยึดถือคำนี้ไว้เป็นสำคัญแต่ความจริงพวกท่านจำได้แต่งเยอะบางท่านก็บันทึกไว้แล้วก็มี ที่ไม่มีการบันทึกไว้สิ่งที่เขาบันทึกไว้แล้วก็มีตำรับตำราก็มีครบแต่ถแตว่ากำลังใจของท่านเดียน้อมนำอวบธรรมคำสั่งสอนไว้ประพฤติปฏิบัติจะมีครบหรือไม่ถ้ามีไม่ครบก็ไม่ต้องสงสยัย <c oughs> ทางไปของเราแน่นอนหรือว่าสุขติหรือว่าทุติ เป็นฤๅษีคอยบรรดาท่านหลายจงอย่าลืมว่าอัตนาโจทยาตานังเตือนใจเขาตนเองไว้อย่าทนองตนอย่าเผลอตนอย่าคิดว่าเราดีอย่าคิดว่าเราวิเศษถ้ามีการทนองตนพื้ตนคิดว่าตัวดีเท่อใดก็ต้องทราบว่าเราก็เลวเท่านั้น คิดว่าเราวิเศษเพียงใดเราก็เลวเพียงนั้นคิดว่าเราดีกว่าคนอื่นคิดว่าเราเสมอคนอื่นคิดว่าเราเลวกว่าคนอื่นก็เราก็ยังเลวอยู่เพียงนั้นยังมีความเลวมากกว่าความดีความดีเกือบจะหาไม่ได้เลยอารมณ์ยังไงจึงจะดีก็อารมณ์ที่ทรงจารณะสิบห้าครบนัน,นดี ทรงพรหมีหันสี่ครบดีแล้วก็ทรงบารมีสิบครบดีสามารถทำลายนิวรห้านได้นั่นดีแล้วก็มีอิทธิบาทสี่ได้นั่นดีสามารถทำลายสัญญาสิบริการได้นั่นดีอย่าลืมว่าอารมณ์ดีมีอยู่เท่านี้ และที่มากกว่านี้ก็มารวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นหรือว่าไปรวมในข้อว่าสัพปาปปัสสะกระนังเราไม่การไม่ทําความชั่วไม่คิดชั่วไม่โกรธชั่วสัพสุกุศลสูปัสมมทามีรมผ่องใสในด้านของความดีคือกุศลเชื้อจิตตาปริโยธปปน,นงังทําลายกิเลสจากใจให้หมดไปให้มีรมใจผ่องใสนั่นแหละดี ท่านที่ยังลืมตัวอยู่มีอยู่ผมทราบที่คิดว่าดีแต่ว่าเลวอันนี้ก็เป็นของธรรมดาเรายังมีกิเลสแต่ก็ไหนๆเราก็บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาจงพยายามแค่กิเลสออกให้มากกว่าพยายามพอกปูนกิเลส คี่ไำอาการท่านลงตนนี่แปลาการของกินเหล็กตัวมณะที่เลวสามที่สุดจงอย่ามีตอนนี้ไปเหลอเวลายี่สิบนาทีประมาณสิบเก้านาทีมาคุยกันถึงวาระที่จะต้องตายครั้งที่ห้าจำได้ว่าพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ปีนั้นกำลังสร้างรัว้วบริเวณฝั่งตะวันออกสร้างอาคารชำระนิสสงสร้างป่าปาและก็สร้างทำของจุกจิกภายในปรากฏว่าโรคร้ายเข้ามาทำลายร่างกายของผมความจริงการทรมานเป็นมารมปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ คือปี2515เอาหนักเริ่มอาเจียนมาตั้งแต่ต้นหมายความว่าตั้งแต่ต้นปีต้นปีคือเดือนมกราคมก่อนหน้าไปนิดประวันพันวาคมหรใรวัิพฤศจิกายนนั่นเริ่มไออย่างหนักตลอดหลังจากนั้นมาการบริโภคอาหาร กินมันกิงเข้าไปน้อยกว่าออกมาร่างกายมัยาสงที่เดียวัดีที่สุดก็คืออืดบ้างเสียดบ้างไม่มากนักแต่ส่วนใหญ่มันมากจริงๆอาการอาเจียนมีเป็นปกติทุกวันแต่มันก็ไม่มากนักแต่ว่าท่านทั้งหลายปโปรดทราบ ว่าเรื่องของโลกที่มีอยู่ในโลกก็คือคนคนนี่มีความสำคัญที่สุดบางคราวผลกำลังไอยอยู่กำลังไอเจียนอยู่แล้วททำยังไงแกรูมมาบางท่านแกก็มานั่งช้คอยดูน่นคอยตรวจหนี่คอยทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ผมก็นึกในใจว่าเอ๊ะคนประเภทนี้นี่อาการป่วยแสดงออกมาถึงขนาดนี้เรายังจะใช้กันแต่ว่าผมก็ไม่ได้โกรธเขาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อมองดูอทิสมานในกายให้ไฟท่วมตัวมีเครื่องพันธนาการรัดริงมีสัรภาวุตสับฟังจึงรู้สึกว่า แกนี่กำลังร้อนหนักร้อนตอนนี้ไม่พอตายแล้วลงนรกนรกด้วยอาการนั้นแปลการของอธิสมากายแห่งอบายภูมิเอ,อือนรกนี่ขเขาเล่าหย่อให้ฟังไว้ว่าถึงแม้ว่าเราจะทรงสภาพอย่างไรก็ดีแต่คนที่เห็นแก่ตัวนี่ไม่ได้มองดูว่าพระนะ่ะไม่ใช่ลูกจาง เนพระม่ใช่าตแต่เขามีความรู้สึกว่าพระนี่เป็นลูกจ้างหรือพระเป็นทาตสสาหรับรับใช้จะป่วยใข้ไม่สบายยังไงก็ตามทีเขาอยากจะใช้สักอย่างเดียวก็ใช้มันดาแล้วเงดาวเงินเดือนอะไรก็ไม่มีบางไรายไม่เคยเจอหน้ามาสักครั้งหลายสิบปีในยุพอมาถึงก็ยกบุญยอคุณอะไรไม่ทราบ แกก็บอกแกเคยทําบุญในน,นั่นทําบุญนนี่แต่ไม่ใช่วัดนียวัดอื่นนี่เป็นเรื่องของคนบรรดาท่านนอนหลต้องพยายามถ้าพบอาการอย่างนี้เข้าจงใช้ขันติกับปรมีหานสี่ไว้อย่าไปโกรธแกเข้าถ้าโกรธแกเข้าไฟมันจะเผาเราคนโดยโทสักขิไฟกูโทสะมันจะเผาหลาน นิวบอกกันแห้อากายอาเจียนเก้าวันที่จะถึงวันตายอาเจียนหนักอะไรกระทบไม่ได้กระทบข้าวเป็นหน่อยอาเจียนกระทบน้ําเป็นหน่อยอาเจียนแต่ผมก็ทํางานทุกอย่างรวบรวมกําลังกายรวบรวมกําลังใจได้ก็เดินสั่งการสั่งงานซึ่งคนเวลานั้นก็มีอยู่ด้วยกันไม่กี่คนสองสามคนคนยังไม่มากถึงขนาดนี้ พระก็มีไม่มากแต่ก็รู้สึกว่าคนที่อยู่ด้วยกันเขามีความรู้สึกว่าผมป่วยไม่มากเพราะว่าอาการของผมมันเดินได้ชน่ไงแล้วก็ไมบ่บ่นนี่ไม่ได้โทษคนเพราะว่าจะดูแากานกันมันยากสําหรับคนอย่างผมนี่มาถึงวันสุดท้ายเพราะว่ากันถึงวันสุดท้าย วันนั้นเวลาประมาณสามโมงเช้าไปดูช่างตกน้ำบาดาลฝั่งนี้นั่งดูอยู่ครู่หนึ่งความจริงอาการทางกายไม่ปรากฏแต่ได้ว่าพอลุกขึ้นจะกลับที่ท่านั้นมันอาเจียนตรงนั้นอาเจียนเสอย่างหนักรู้สึกว่าอะไรในท้องมันก็ไม่มีแล้วชักใจวิววิวนิดนิด เนี่ยก็พยายามเดินเข้ามาพอถึงมุมรั้วจุดนอกมันก็เริ่มมาเจียนอีกพักหนึ่งพอจะเข้าประตูใหญ่ด้านหน้ามันก็อาเจียนอีกครั้งหนึ่งอาเจียนอย่างมากไม่ใช่ไม่ใช่ก็นิดๆหน่อยพอกลับเข้ามาถึงที่คณากุติเตียงที่ตั้งอยู่ข้องล่างชั้นล่างอาเจียนอีกครั้งหนึ่งเช้านี้ก็เริ่มนอน พอดีในเรียบพ่อเด็กชายศาสตร์เนี่ยมาฉันได้บอกเขาบอกว่าไปหาน้ําเกลือมาสักพันทีืี่เพลงอ่านนี่ไม่สบายมากมันเสียวไปทั้งตัวให้น้ําเกลือก็ดีเครื่องให้น้ําเกลือก็ดีมันไม่มีอยู่ในเวลยังเวลานี้กว่าจะไปหามาได้ก็ต้องใช้เวลาประมาณบ่ายหนึ่งโมงเสร หรือว่าบ่ายสองโมงผมจําไม่ได้แกก็เริ่มให้น้ําเกลือตอนนั้นกําลังใจเป็นยังไงนี่เราาพูดกันถึงกําลังใจกําลังใจของผมไม่มีความรู้สึกอะไรเพราะมันด้านตัวาการอย่างนี้ซะแล้วถ้าจะถามว่าหวาดวิวใหญ่ไหมเสียวไหมกลัวตายไหมตายหรือไม่ตายผมไม่รู้สึก กำลังใจมันมีความรู้สึกอยู่อย่างเดียวว่าเวลานี้ร่างกายมันจะพังแต่ว่าใจมันเป็นสุขอาการทางกายนี่เครียดจัดแต่ว่าใจนี่มันสบายเฉยๆพระเขาจะบอกว่าเข้าฌานสมาบัติหรือผมบอกก็ไม่รู้ ใจผมสบายเป็นปกติไม่มีอาการเครียดไม่มีอาการทรงตัวตึงเป่งอย่างที่เขาเข้าชานกัน <c oughs> เพราะว่าชานประเภทนั้นผมไม่น,นิยมผมนิยมอารมณ์ปกติเท่านั้นใจก็เป็นสุขแบบสบายๆแต่ร่างกายมันเสียวเสียวก็เสียวไปมันชินมันชินต่ออาการของการป่วย เขาก็เริ่มให้น้ำเกลือผมนอนอยู่ารมณมใจก็เป็นสุขสบายาก็ให้น้ำเกลือไปขณะที่น้เรียบให้น้ำเกลือนั่นมันมีคนอยู่เพียงสามคนเราก็ให้น้ำเกลือไปประมาณครึ่งหนึ่งลืมตาขึ้นมาดูความจริงไม่ได้หลับเลยถ้ามันหลับตาเฉยๆใจมันเป็นสุขเห็นคนเข้ามาอยู่เต็มกุฏิหมด ผมก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่เราไม่ได้หลับในเมื่อเราไม่ได้หลับแล้วเขาเข้ามากันเมื่อไรทำไมเราจรึงไม่รู้นี่ก็ช่างผมก,ก็หลับตาต่อไปใหม่ที่ว่าไม่รู้เนี่ยผมจะบอกให้ฟังใจมันสบายอารมณ์มันเป็นสุขคล้ายๆกับนอนอยู่ในสถานที่ปโปรง่งอารมณ์พัดเย็นสบาย กำลังกระจายนี้ไม่ได้ยุ่งกับร่างกายเลยมันจะเป็นยังไงไม่ได้สนใจเพราะรู้สัญญาว่ามันครบสิบสองปีพอดีเหลือดิบสองปีที่ให้สัญญากันไม่ว่าจะต้องตายในเวลานั้นขณะที่หลับตาลงไปอารมณ์เป็นสศกอยู่ ภาพที่ปรากฏในอากาศก็คือเทวดาบ้างพรหมบ้างพระบ้างสวยสดงดงามแผ่วเต็มอากาศไปหมดจิตก็กำหนดเจอกับเทวดาบ้างพรหมบ้างพระบ้างก็คุยกันแบบสบายๆคุยกันอย่างเป็นสุขมีาการรื่นเริงหันษาความรู้สึกในขณะนั้นมันก็มีความภูมิใจอยู่นิดหนึ่ง คิดว่าเจ้าขันห้าจังไรตัวนี้หมดภาระกัง้งสิธีเราจะได้ไปอยู่ในแดนที่เราควรจะอยู่จะที่ไหนก็ช่างแดนนั้นก็ปรากดกับสายจากสุกูยใกล้ชิดบารมีที่เคยคิดว่าดินแดนส่วนนี้เราควรจะมาอยู่นานแล้ว นี่ก็น่าจะมาอยู่มันเป็นดินแดนที่น่ารักเขาเรียกกันว่าอะไรผมไม่บอกกำลังใจก็เป็นสุขแต่ว่าไม่มีโอกาสที่เข้าไปได้เพราะโทกีก,กันจากทิวดาผมละพระการจะเข้าไปสู่จุดนั้นทุกท่านห้ามบาอกโกยังก่อนวาระยังไม่ถึงผมก็รอเวลาคิดว่าถ้าหกโมงย็นเป็นเวลาที่ตกลงกัน ถ้าเวลานั้นมาถึงเมื่อไรเราก็จะมีความสุขอย่างยิ่งคือได้เข้าสู่แดนที่เป็นเอกันตะบรมสุขสำหรับผมผมเรียกกันว่าเอกันตะบรมสุขเพราะมันดีกว่าวัดที่อยู่นี่ดีกว่าสภาวะที่อยู่นี่แต่ว่าจะเป็นเองเองกันตะบรมสุขขั้นนิพพานหรือไม่ผมไม่รับรองมันสุขสำหรับผม,ผมก็แล้วกันสุขยอดเยี่ยมสำหรับผม ในช่วงนี้เองท่านทหลายเวลาใกล้จะหกโมงก็ปรากฏว่ามีความรู้สึกว่าเหลือเวลาอีกสักห้านาทีจะถึงเวลาแล้วจึงได้ถามพระถามว่าไปได้หรือยังท่านถามว่าไปไหน ก็กราบเรียนท่านบอกว่าตามสัญญาสิบสองปีครบวันนี้และเวลาหกโมงเป็นเวลาที่ครบพอดีท่านบอกว่ายังไปไม่ได้เพืนอกลับเรียนถามท่านว่าถ้าไปไม่ได้ในเมื่อร่างกายมันไม่ดีอย่างนี้การอยู่จะมีประโยชน์อะไรใช่ไม่สะดวกมันอืดมันเสียดมาทั้งปีเวลานั้นเป็นเวลากลางบรรษาคือเดือนกันยายน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ <c oughs> จะไม่ผิดคือจะเป็นสิงหาคมและกันยายนในผมจำไม่แน่นอนไม่ได้จดไว้ท่านบอกว่าไปไม่ได้ถามว่าไปไม่ได้เพราะอะไรถ้าร่างกายมันไม่มีประโยชน์ท่านบอกว่าไม่เป็นไรสำหรับเรื่องกายนี้วันพรุ่งนี้มันก็หมดมันก็หมดเคราะห์นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปร่างกายจะดีขึ้นตามลำดับ ผมก็เลยบอกว่าดีหรือไม่ดีไม่เห็นมีความหมายเนื่องถึงวาระตามสัญญาก็ควรจะไปกันสักทีก็มีท่านองค์หนึ่งเข้ามาใกล้ท่านผู้นั้นคือพระอินท่านแต่งตัวครบชุดสวยงามมากท่านบอกว่าคุณยังไปไม่ได้ว่าคนของคุณก็ยังไม่หมดคนของฉันก็ยังไม่หมด ก่อนที่คุณจะมาเกิดคุณให้สัญญากับฉันไว้ว่าเมื่อก่อนที่คุณจะตายคุณจะต้องขนคนของคุณก็ดีคนของฉันก็ดีอย่างน้อยที่สุดให้ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงให้หมดแล้วก็ถ้าไปสูงกว่านั้นได้ก็ยิ่งดี ก็เลยกราบเรียนแทมบอกว่าก็อยู่มาตั้งหลายสิบปีแล้วถ้าเขาไม่มาก็ช่างเขาอะไรอย่าไปสนใจอะไรสัญญาสิบสองปีก็ไม่มีใครโผล่หน้ามาสักกี่คนในเรื่องอะไรอย่าไปสนใจกับเขาเขาอยู่ที่ไหนบ้างเมื่อเขาไม่สนใจก็เป็นเรื่องของเขาเราจะไปยุ่งอะไรกับเขาเมื่อพูดอย่างนี้่ทนก็นิ่งไปประเดี๋ยวแทนก็ตอบว,ว่าไม่เป็นไร หลังจากนี้ไปฉันจะเกณฑ์มาเองเกณฑ์นอามารวมกันให้หมดท่านก็นเลยแนะนำบอกว่าจุดที่จะพาคนไปดาวดึงนั่นได้จริงๆก็คือการสร้างวิหารฐานคุณเริ่มสร้างวิหารฐานยาให้ขาดเขาทำบุญเรื่องในวิหารฐานด้วยความเต็มใจนั่นเป็นปัจจัยเขาเกิดในดาวดึง แต่แต่หากว่าเขาจะมีบุญวาสนาบารมีมีวิทยาศาสาดีอุสาหาสดีเขาไปเกินกว่านั้นก็เป็นเรื่องของเขาโยมไม่ห้ามในเมื่อท่านให้สัญญาเทวดาคนดีพร่มคนดีพระคนดีพูดนีนเราพูดซ้ําไม่ได้แล่เมื่อท่านให้สัญญาแบบนั้นบอกว่าถ้าโยมให้สัญญาอาตมาก็จะอยู่ สำหรับพระท่านก็บอกว่าคุณอยู่ต่อไปต่อไปข้างหน้าประชาชนจะมามากก็เลยต้องขอพนท่านบอกประเภทลองนะเลิกกันเสียทีมาเราอยากจะลองดูจะดีหรือไม่ดีจะควรหไม่ควรจะชอบใจหรือไม่ชอบไอ้ประเภทลองประเภทนี้มันเลยเปล่าไม่ต้องการต้องการอย่างเดียวแต่คือคนเอาดีเท่านั้น ท่าก็ให้สัญญาว่าจะคัดมาแต่คนดีถ้าคนไม่ดีลองเอิญจะมาบ้างก็จะไล่ไปให้เร็วที่สุดที่จะเร็วได้ให้ก็ออกนอกเขตไปประเภทหลองไม่มีเมื่อตกลงกันประเภทนี้แล้วก็ลืมตาขึ้นมามันเรื่องของสัญญาต้องเป็นสัญญาลืมตาขึ้นไหมคนเต็มกุติคุณนยมเต๋อสามีเจกิมกี เข้ามาใกล้มาถามว่าท่านไปโรงจยาบาลดีไหมกอนึกในใจว่าเราไปหรือไม่ไปมันก็มีผลเท่ากันเพราะเหตุการณ์ต่างๆทั้งร่างกายมันถอนไปหมดท่านกำหนดว่าวันพรุ่งน,นี้ก็ดีขึ้นแต่เพื่อเป็นการรักษากำลังใจคนทุกคนจึงบอกว่าตกลงไปหมอก็ถอนเข็มน้ำเกลือออก เขาทำท่าจะประคองอัตมาผมจะเข้าห้องน้ำก็ลเลยบอกไม่ต้องประคองผมก,ก็เดินเข้าห้องน้ำอาบน้ำสบายไปโรงพยาบาลให้มาขึ้นเชิงเขานิดนีดน่ก็เลยเดินขึ้นไปเองก็ได้แลว้วพอเข้าโรงพยาบาลหมอให้ยายก็รู้สึกดีขึ้นขอรบรัดเวลาได้สองนาทีเป็นอนาทีครึ่ง เป็นอันว่าไปอยู่โรงพยาบาลแล้วก็มาอยู่เปล่าค่ายาค่าหมอค่าห้องไม่เสียแล้ก็บุรณะปฏิสังขรณ์โรงพยาบาลไปขนาดนั้นประมาณ8ปดหมื่นบาทเศร็อันดับแรกคุณชากรุ่เทพมาเยี่ยมรวมเงินได้เจ็ดพันเศษก็ช่วยซื้อออกซิเจนบ้างอะไรบ้างตามเรื่องไปไปมาก็สร้างพรมปรับปรุงไฟฟ้าสร้างพัดลม เนดานตำต่างแสร้างพัดลมเพนดานพัดลมไปจำห้องทํำถน,นนสร้างอะไรตัวไรหมดไปแปดหมื่นบาทเสร็จการหมดอย่างนี้ไม่ใช่บทมาเอาชื่อหมดเพื่อให้เจ้าของเงินมีความดีเพื่อเป็นมาหากุศลพระโรงพยาบาลเป็นที่บรรเทาทุกข์บรรดาประชาชนผู้ป่วยไข้ไม่สบายอะไรทั้งหลายเรื่องการตายวาระที่ห้า มันก็ยังไม่ควรจะจบแล้วก,ก็ต้องจบเพราะเวลามันหมดเพราะท่านหลายจงกำหนดอาการทุกข์ของร่างกายไว้ว่ามันมีสภาพแบบนั้นมันทรงอะไรไม่ได้จำไม่เสมอว่าร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราจงอย่าทุกข์รักษาอารมณ์จิตให้เป็นสุขตามระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้ แล้วใจของเราก็จะมีสุขไม่มีทุกข์ตามที่เล่ามาแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติเว้ตเพียงเท่านี้